อัปเดตใหม่จากแซมมี่ ตอนนี้มี Brainrot ที่หายากที่สุดในเกมเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผม เหมือนว่าน้องเขาเนี่ยจะเป็นช้างสตรอเบอรี่นะครับผม อ่า เขาบอกว่า the new rarest Brainrot เป็น Brainrot ที่หายากที่สุดน้องเขาชื่อว่า Strawberry Elephant อ่า ช้างสตรอเบอรี่เป็นระดับ โอ จี ระดับที่เหนือยิ่งกว่าระดับ Secret โอ้โห อ่า มีมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับผม <laughs> เขาชื่อว่า Cat Churu and Mush Turu เป็นคู่แข่งการัมมารารัมหรือเปล่า มี สอง ตัวเหมือนกันเลยนะครับผม โอ้โห ตัวใหม่อีกหนึ่งตัว รายละเอียดการอัปเดตนะครับผมเขาแจ้งเวลาไปว่าวันอาทิตย์ประมาณตีสองอ่ะก็คือเลยเลยเที่ยงคืนวันเสาร์ไปก่อนแล้วก็รอตีสองอ่ะเข้าใจนะเข้าใจนะ แล้วก็เขาจะเพิ่ม Brainrot ใหม่ประมาณ สิบ ตัวอ่ะแล้วก็มีกล่อง Lucky Block แล้วก็กล่อง Admin Lucky Block แล้วก็เพิ่มระดับ โอ จี ระดับที่เหนือกว่าระดับ Secret อ่า แล้วก็มีพิธีกรรมใหม่พิธีกรรมแมงมุมนะครับผม พิธีกรรม Spiderini ใช้แซมินี่สไปเดอรินี่สี่ตัวไม่รู้ว่าเรียงไง แต่ถ้าเรียงถูกเนี่ยจะได้ Los Spiderini นะผมอ่าเพิ่มพิธีกรรมแมงมุมเข้ามานะครับผม